เขาเรียกว่ารหัสใหม่ที่ฉายแสงเปล่งประกายขนาดนี้นะคะ
ใช่ ใช่วันช่วงนี้นะครับต้องเรียกว่าทุกคนเนี่ยห้ามเข้าห้องน้ำด้วยความประมาทเด็ดขาดเพราะว่าบางคำพูดบางคำเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เปลี่ยนชีวิตตัวเราและองค์กรของเราไปก็ได้
ใช่ค่ะ เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เพราะว่าประเทศพม่าเป็นประเทศที่ทำยากกว่าเรา
อ่า ใช่
โอกาสในชีวิตน้อยกว่าเรา
ครับ
รายได้ต่อเดือนน้อยกว่าเราแต่เขาสามารถประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็วได้ด้วยพี่หนึ่ง
ครับ รวดเร็วแบบนี้
ใช่ค่ะ ยังไงนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะลุกขึ้นยืนก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะต้อนรับ
เอาละครับ
guest speaker ที่ import มาจากประเทศพม่าท่านนี้นะคะ
ครับผมขอทุกคนลุกขึ้นยืนและปรบมือดังๆต้อนรับ
Diamond ขวัญ Nan Kyi Nu Yin ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกหนูอยากจะแนะนำตัวหนูค่ะหนูชื่อจีนูยินค่ะ เป็นระดับไดมอนด์มาจากพม่าค่ะ แล้วก็ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของพม่า แล้วก็มาพบกับเพื่อนๆ ได้มาให้แรงบันดาลใจ ให้ทุกคนได้สำเร็จอย่างที่หนูสำเร็จมาค่ะ ค่ะ ในวันนี้หนูก็ได้มาพบกับเพื่อนๆที่นี่ในหัวข้อก้าวขึ้นมาแกร่งค่ะ Rising to Strong ค่ะ เพราะว่า คนเราถ้าเราอยากจะสำเร็จเราก็ต้องแข็งแกร่งก่อนค่ะ หนูก็อยากจะ ก่อนที่หนูจะ ก่อนแรกหนูก็อยากจะขอบคุณมีผู้คนที่หนูอยากจะขอบคุณค่ะ ก็เป็น คนหมอสิทวี แล้วก็อาจารย์นพกิจที่ได้เปิดโอกาสดีๆ ได้มีโอกาสดีๆ แล้วก็บริษัทดีๆ ไปสู่พม่าค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ คนนี้ก็จะเป็นพ่อของหนู เหมือนกับพี่ชายก็ใช่ แล้วก็พ่อก็ใช่ในธุรกิจนี้ค่ะ ก็คือพี่เบิร์ดค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ถ้าไม่มีเขาวันนี้คงไม่มีหนูค่ะ นั่นก็คือเป็นผู้นำโอกาสนี้ให้กับหนู พี่ป้าป้าแรกโกเตหลินซอจากพม่าค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้หนูก็อยากจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องของหนูก่อนค่ะ ก่อนที่หนูจะทำ successmore หนูก็ทำไมหนูทำ successmore หนูก็อยากจะสำเร็จค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะ อยู่ที่พม่าแต่ว่าไม่ใช่อยู่ในเมืองใหญ่เลยค่ะ อยู่ที่พม่าก็จะเป็นต่างจังหวัดเล็กๆที่ไกลกับย่างกุ้งค่ะ ที่ทุกคนรู้จักพม่านี่คือย่างกุ้งใช่ไหมคะ ค่ะย่างกุ้งไกลมากค่ะ ต้องเดินทาง1 คืนแล้วก็1 วัน ค่ะ ตอนนั้นที่ หนูบ้านอันนี้เป็นที่บ้านของหนูก็จะมีเป็นอยู่ในแถวภูเขาค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นเส้นทางที่เดินไป ที่จังหวัดของหนู ไม่ใช่ว่าเส้นทางที่หนทางที่มันดีมาก ก็ลำบากมากค่ะ ต้องไป1 คืน 1 วันนี้ ต้องลำบากมากค่ะ ก่อนจะไปถึงที่บ้านของหนู แล้วก็อันนี้เป็นบ้านของหนูค่ะ ที่อยู่ที่น้ำแสน ที่ข้างล่างก็จะเป็นปูน แล้วก็ข้างบนจะเป็นไม้ค่ะ แต่ในห้อง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรอ ไม่มีอะไรมากมาย ก็จะเป็นห้องเปล่าๆเลยค่ะ ก็ พ่อแม่ทำไมหนูอยากจะสำเร็จ เพราะว่าพ่อแม่ของหนูส่งพ่อแม่ของหนูก็เป็นคนที่แบบว่า อยากให้หนูสำเร็จมาก เพราะว่าพ่อเป็นคนทำเป็นคนทำก่อสร้างค่ะ แล้วก็แม่เป็นคนค้า เขาก็ทำงานหนัก แล้วก็อยากลำบากมาก อยากให้หนูสำเร็จแล้วก็เรียนจบค่ะ เพราะอย่างนั้นก่อนที่หนูจะไปเข้า มหาวิทยาลัยหนูก็คิดมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เราจะได้มีเงินเดือนดี นี่จะเป็นงานอะไร แล้วก็หนูก็ไปทำไปขึ้นยังไงคะไปเรียน ภาษาต่างชาติค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะติดต่อโลกให้ง่ายกว่านี้ค่ะ แล้วก็ หนูเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยค่ะ เพราะว่าเมืองไทยก็จะเป็นเพื่อนบ้านของพม่า วันหนึ่งหนูก็คิดว่าจะมีโอกาสดีๆ จากประเทศไทยค่ะ ก็เลยหนูก็เรียนหนักมากแล้วก็ขยันมากด้วยค่ะ ถ้างั้นหนูก็พูดภาษาไทยได้ค่ะ ตอนที่หนูจบเรียนแล้วก็หนูก็ ไปทำงานเป็นคนแปลภาษาค่ะ แล้วก็แปลคนแปลภาษานี่ถ้าที่พม่าก็ได้เงินเดือนดีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องรับผิดชอบมากค่ะ จะเอาภาษาอื่นมาเป็นภาษาของเราหรือจะเอาภาษาเราแปลเป็นภาษาอื่นก็เราต้องรับผิดชอบมากค่ะ ก็หนูก็ วันๆได้เป็นเพื่อนกับ dictionary ทุกวัน ไม่มีเพื่อนมีแต่ dictionary ค่ะ เป็นเพื่อนอยู่วันๆอะไร ค่ะหนูอยากมีเงินหนูอยากรวยหนูอยากสำเร็จ เพราะว่าหนูอยากให้พ่อแม่มีบ้านดีๆ ให้อยู่แล้วก็มีชีวิตดีๆด้วย ค่ะ จนวันหนึ่งหนูก็ได้พบโอกาส SUCCESSMore เพราะว่ามีพี่ป้าป้ากับพี่ดิเลนซอมาแนะนำให้ SUCCESSMore ก็ค่ะ เพราะว่า Success ก่อนที่หนูฟังแล้วก็หนูได้พบกับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็บอกว่า SUCCESSMore ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราเป็น Diamond แล้ว จะมีชีวิตดียังไง แล้วก็เป็น Diamond แล้วที่รายได้จาก Diamond เราทำให้ความฝันเราเต็มเป็นได้ค่ะ ก็เลยหนูก็มีแค่ ก่อนหนูก็คิดอย่างเดียว หนูอยากจะเป็น Diamond ที่ SUCCESSMore ค่ะ ค่ะ เพราะที่แต่หนูอยากเป็น Diamond แต่ว่าหนูไม่มีประสบการณ์ค่ะ ในธุรกิจเครือข่าย ก็เลยหนูตอนแรกหนูอยากจะทำอะไร หนูต้องทำอะไร หนูก็ต้องเรียนค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีประสบการณ์ไงคะ หนูต้องเรียนค่ะ ถ้าหนูเรียนแล้วเราต้องแข็งแกร่งที่เราเรียนค่ะ แล้วเรียนจากไหนก็จะมี SUCCESSMore มีเรียนให้เราทุกทุกเรียนเลยค่ะ ก็จะมี Start Your Business with Why เหรอ Five Level of Leadership Academy How to Make Money Course ก็ที่นี่ก็จะเป็น Gas Stat ค่ะ แล้วก็ Power of System จะมี Product Training เหรอ Inspiration แบบนี้ที่พม่าก็มีด้วย แล้วก็จะมี VIP Restart แล้วก็ Tool และ System ค่ะ ที่จะช่วยเราแล้วก็ที่จะสอนให้เราสำเร็จได้ในงานนี้ค่ะ หนูก็ต้องเรียนจากพี่เบิร์ตค่ะ พี่เบิร์ตก็เป็นโค้ชที่ดีมาก ที่สอนให้ทุกอย่าง แล้วก็ดูแลทุกทำในเรื่องงานดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้นำของหนูก็จะเป็น upline พี่ป้าป้าด้วยค่ะ พี่ป้าป้าก็เป็นคนที่ดีมาก แล้วก็ดูแลหนู แล้วก็ช่วยหนูถึงหนูมีมาได้วันนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นอาจารย์นพกิจนิตยาวิจิตรค่ะ หนูทำไมหนูอยากจะสำเร็จความฝันของหนูทำไมชัดเจนขึ้น เพราะว่าเป็นโค้ชเป็นเพราะว่าหนูได้เข้า Start Your Business Worldwide ค่ะ Start Your Business Worldwide ทำให้หนูได้รู้ว่าหนูเกิดมาเพื่ออะไร หนูเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็หนูอยากจะสำเร็จนี้เพื่ออะไรค่ะ หนูก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ที่ประเทศไทยก็จะมีอยู่แล้ว แต่ว่าทุกคนได้เข้าหรือยังคะ ค่ะ ถ้ามีอยากให้ทุกคนเข้าค่ะ เพราะว่าเรียนอันนี้มันเปลี่ยนชีวิตหนูไปมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Start Your Business Worldwide ที่จัดที่พม่าค่ะ แล้วจะมีหนูก็จะชวน up จะชวน downline ไปเรียนด้วย แล้วก็เรียนด้วย upline ทุกครั้งเลยค่ะที่มี Start Your Business Worldwide ที่พม่า แล้วก็จะมี Five Level of Leadership Academy ก็จะเป็นเรียนที่แบบว่าเราเป็นผู้นำเราต้องเป็นผู้นำยังไง เราต้องนำเราเป็นผู้นำดียังไง ก็มีด้วยค่ะ หนูก็ได้เรียนจากนั้น แล้วก็มีอีกค่ะ ก็เป็น CEO ของเราเป็นก็คือดรสิทวีค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็ได้มาสอนโค้ชว่า Coaching Bronze and Up ค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็น่าจะมีอยู่ใช่ไหมคะ Coaching Bronze แล้วก็มีทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ ทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ ค่ะ จะมีอยู่แต่ที่พม่าไกลๆทีจะมีอยู่หนึ่งครั้ง หนูก็เราก็หนูค่ะ ค่ะหนูก็อิจฉาคนไทยมากเลยค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะสำเร็จ เราอยากจะสำเร็จที่พม่าเราไม่มีโอกาสดีๆไงคะ เรารู้ Successmore จะทำให้เราสำเร็จได้ แล้วก็ต้องเรียนทุกครั้งเลยค่ะ ที่มีต้องเรียนอะไรเราก็เรียนไปทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ที่เมืองไทยถ้ามีงานแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งชอบไหมคะ อยากจะเรียนไหมคะ แล้วให้เวลาได้หรือเปล่าคะ คนที่ให้เวลาไม่ได้มีอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามีก็บอกเขาไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทำงานที่ไม่มีเวลาไปตลอดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็หนูก็จะเรียนไป ที่จะมีคอร์สที่ดีพี่เบิร์ตก็สอนไปทุกอย่าง แล้วก็จะมี เริ่มค่ะ แล้วก็จะคุยเรื่องงานหรือจะทำเป็น ค่ะกับ upline พี่ป้าป้าแล้วก็พี่เจริญสอนด้วย แล้วก็หนูเรียนแล้วเรา strong ที่เราต้องเรียนรู้แล้ว แต่ว่าเรียนรู้อย่างเดียวก็ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่สำเร็จได้ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้แล้ว ที่เราเรียนรู้ไว้เราก็ต้อง action ต้องลงมือทำค่ะ คนเราเรียนรู้อย่างเดียว ไม่ลงมือทำก็สำเร็จไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องลงมือทำด้วยค่ะ เราต้องแข็งแกร่งในที่ลงมือทำเพราะถ้าเราจะลงมือทำแล้ว successmore ก็มีให้ทุกอย่างที่จะช่วยเรา 24 ชั่วโมงค่ะ ก็คือเป็น tool จะมี tool หรือ system ทุกอย่าง ที่จะช่วยเรา เพราะว่า upline ของเรา เขาก็อยากให้เราสำเร็จอยู่แล้ว เขาก็จะสอนให้เราทุกอย่าง เพื่อทำให้เราสำเร็จ แต่ว่า upline ของเราไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอกค่ะ ที่จะอยู่กับเรา ที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดก็คือ สิ่งที่เขาสอนไว้ ความรู้ที่เขาสอนไว้ให้เราค่ะ แล้วก็ต้อง ค่ะ แล้วก็ต้อง action ไปเองค่ะ แล้วก็ต้องทำเอง เพราะอย่างนั้นถ้าเราต้องลงมือทำแล้ว หนูก็ก่อนที่หนูจะลงมือทำหนูเรียนรู้จากพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตจัดประชุมยังไง พี่เบิร์ตจัด VIP Restart ยังไง แล้วก็พี่ป้าป้าด้วย upline ของหนูเขาพูดยังไง แล้วก็เขาสอนยังไง หนูก็เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ทุกอย่าง หนูก็เรียนข้างหน้าเลยค่ะ อยู่ข้างแถวหน้าเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าหนูเรียนรู้แล้ว หนูต้องลงมือทำก็ลงมือทำด้วย วันนี้ก็จะมีหนูจะจัดประชุมเล็กๆ หรือประชุมใหญ่ๆ ในหลายๆ จังหวัดหนูก็จะจัดเองค่ะ จะมี Restart ที่ย่างกุ้งก็มีด้วย แล้วก็มันเดเลจะมีปาโก อันนี้ก็เป็นต่างจังหวัดที่ไกลมากเลยค่ะ ไม่ได้อยู่แถวที่ย่างกุ้งหรอกค่ะ แล้วต่อจะไปที่หนึ่งแล้วก็ไปที่หนึ่งนี้ต้องใช้เวลานานมากค่ะ แล้วก็จะมีที่น้ำสันด้วย แล้วก็ใต้จี มีโฮมาลีน ถ้างั้นเราลงมือทำแล้ว เราเรียนรู้แล้ว ลงมือทำแล้ว แล้วต้องทำอะไรอีก ในเรื่องงานนี้เราทำอย่างเดียวยังไม่ได้หรอกค่ะ เรารู้อะไรเราก็ต้องผ่านทีมงานด้วยค่ะ เรารู้อะไรเราสำเร็จเราก็ต้องผ่านความสำเร็จให้กับ downline ของเราด้วย ให้กับทีมของเราด้วยค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูเรียนรู้จาก upline ของหนูมาแล้ว หนูเรียนรู้ยังไง หนูก็ต้องเป็น คนสอนให้ทีมงาน คนสอนให้ทีมงานค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูก็ ต้องจัด restart เป็นเอง แล้วก็ต้องทำ4S44 system หรอ แล้วก็ต้องสอนได้เองค่ะ ค่ะ เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นก็จะเป็นแบบว่าเราทำแล้วทำแล้วก็ส่งต่อ เราทำยังไงเราก็สอนต่อ แล้วก็downline ของเราทีมของเราเขาก็ จะสอนจากเราแล้วก็จะทำแบบนั้นเราก็ต้องเป็น action and duplication ในงานนี้ค่ะ ในธุรกิจนี้ค่ะ แล้วก็สำเร็จได้เร็ว แล้วก็มีเราทำยังไง แล้วก็จะมีคนที่ตามเราจะเป็น key leader ของเราทำตามเราค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากจะสำเร็จ เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องสอนให้เขาต้องมี leader ต้องสอนให้ leader ไปที่นี้หนูก็มี leader ที่ร่วมงานกับหนู แล้วก็เชื่อฟังหนู แล้วก็อยากจะสำเร็จมากค่ะ จะมีหลายๆคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่พม่า อันนี้เป็นพม่านะคะ จะมีเนบิดอแล้วก็มิจีนา แล้วก็ เนบิดอด้วยแมนเตลีด้วย อันนี้ก็จะเป็น leader ของหนู key leader ของหนูคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าซิมมาซวยค่ะ แล้วก็จะมีตองจี เปิดสาขาเดือนที่แล้วเองค่ะ สาขาใหม่ที่พม่า ตองจีค่ะ จะมีภูภูแล้วก็พุยพุยด้วย อันนี้เป็น key หลักของหนูในเรื่องงานในงานนี้ค่ะ และที่ปะโกก็จะมีเตนซาจอ อันนี้เป็นชื่อพม่า ชื่อพม่าค่ะ แล้วก็มีอีกค่ะ หลาย ๆ จังหวัดค่ะ หนูก็จะมี key หลักของหนูที่อยากจะสำเร็จ แล้วก็ลงมือทำแบบเรา จะเรียนแบบเราแล้วก็ทำซ้ำค่ะ จะมี key leader หลาย ๆ คนที่อยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น key leader ก็จะมี G1 ด้วย G2 ด้วยบ้างค่ะ G3 ก็ไม่เป็นไร คนที่เชื่อฟังเราก็เป็น key leader ของเราได้ อันนี้ก็จะเป็น G1 ของหนูค่ะ ที่ขยันมาก แล้วก็ที่ทำงานลงมือทำแบบที่เขาเรียนไว้ เข้าเรียนทุกเรียนเลยค่ะ เข้าทุกงานเลย แล้วก็เรียนลงมือทำด้วยค่ะ แล้วก็ หนูก็ต้องไปเจอกับ Key Leader ที่อยู่ทั่วๆประเทศ แล้วก็ไปพบกับเขาไป ค่ะไปสอนให้เขาว่าเขาทำงานยังไง แล้วก็ มีอะไรให้เราช่วย แล้วก็ต้องไปดูทุกเดือนค่ะ แล้วที่ successmore ก็จะมีด้วยแคมป์เป็น Leader Engine Seminar ค่ะ ที่เราได้เรียนจาก Leader Engine Seminar นี่แล้ว ถ้าเรากลับไปหนูก็จะมีแคมป์ small camp แคมป์เล็กๆของหนูที่หนูจัดเองค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ทีมของหนูจะรักกันมาก แล้วก็จะสามัคคีกันค่ะ เพราะว่าเป็นคนงานอันนี้ต้องทำงานด้วยคนเยอะค่ะ ก็เลยทุกคนก็ต้องเข้าใจตรงกันค่ะ จะมีงานแบบนี้ค่ะ จะมีงานแบบนี้จัดทุกเดือนเลยค่ะ แล้วในรูปอันนี้ ที่เพื่อนๆจะเห็นแบบจะเห็นอะไรคะในรูปนี้ บันได ค่ะ แล้วก็กำแพงด้วยค่ะ หนูวันนี้หนูสำเร็จมาแล้ว ทุกคนก็อยากทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะสำเร็จในงานในงานใดก็แล้ว เราก็ต้องมีอุปสรรคค่ะ เราต้องผ่านอุปสรรคใช่ไหมคะ ค่ะ ต้องผ่านอุปสรรคค่ะ แต่ว่าอุปสรรคคุณจะคิดว่าอุปสรรคนี้เป็นยังไง ตอนที่หนู เริ่มทำงานนี้ค่ะ หนูไปแนะนำธุรกิจนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มองแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า คนอายุน้อยแบบนี้ แล้วก็มาบอกมาเล่าเรื่องธุรกิจที่ว่าจะได้รวยแล้วก็จะได้ชีวิตที่ดีนี้เป็นไปได้หรอ หนูก็เคยท้อค่ะ ถ้าหนูเจอมาแบบนี้ หนูก็เคยท้อค่ะ ถ้าหนูท้อแล้วหนูก็ต้องปรึกษา upline หนูก็ต้องบอก upline upline เราเจอแบบนี้ เราก็ท้อค่ะ แต่ว่า upline บอกว่าคนแบบนี้เราไม่ต้องสนใจหรอก เพราะว่าเขาเป็นโจรที่ จะขโมยความฝันของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีอุปสรรคมากหลาย ๆ อย่างที่พม่าหนูอิจฉาคนไทยมาก ๆ เลยค่ะ หนูอยากจะคุยเล่าเรื่องในพม่านิดหน่อยค่ะ เพราะว่าที่เราจะไปจังหวัด อยู่ที่จังหวัดหนึ่งแล้วจะไปจังหวัดหนึ่ง เราก็ต้องใช้เวลานานมากค่ะ ในเรื่องที่เดินทางเราก็ต้องใช้เวลานาน แล้วก็จะมีเป็นบัสแบบนี้ด้วย เราต้องนั่ง แล้วก็สัญญาณที่เมืองไทยสัญญาณดีไหมคะ ดีค่ะ แต่ว่าที่พม่าที่ไม่มีสัญญาณก็มีด้วยค่ะ ถึงนี้เลยค่ะ ที่นู้นก็หนูก็ไปแล้วก็ไปแนะนำธุรกิจนี้ให้กับเขา แต่ว่าทุกคนที่พม่าเพราะว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตมันมีน้อยมาก เกือบไม่มีเลยค่ะ ก็ทุกคนก็อยากจะสำเร็จ ที่หนูไปแนะนำธุรกิจนี้แล้วก็เขาก็ ทุกคนอยากจะสำเร็จมากที่นี่ที่โฮมลินที่พม่าไม่มีสัญญาณเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้ อินเทอร์เน็ตดูไม่ได้ แต่ว่ามี sapphire 2คนแล้วค่ะ แล้วก็มีพี่เบิร์ต upline ของหนูไปช่วยทุกงานไปช่วยหนูตลอด แล้วก็หนูก็ ไปด้วยเขาไปเรียนรู้จากเขาเขาจัดงานยังไง แล้วก็ทำงานยังไง แล้วตอนที่หนูอันนี้ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ตอนที่หนูเริ่มทำงาน successmore นี้ สินค้าก็ไม่พอค่ะที่พม่า สินค้าก็ไม่มีเยอะด้วย แล้วก็ไม่พอด้วย ถ้าสินค้ามาถึงคนทุกคนก็สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องรอสินค้าอยู่ค่ะ สินค้าถ้าสินค้าขาดไปทุกคนก็ต้องมารอที่ออฟฟิศ ที่ออฟฟิศก็ถ้าสินค้ามาถึงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ทุกคนอยากจะสำเร็จทุกคนทำงานหนักมาก ก็ถามเขาว่าถ้าเป็นสินค้ามาแล้วถึงแล้ว แต่ว่าสินค้าจะบอกเอาไหมเอาค่ะ พม่าเอาทุกคนเลยค่ะ ค่ะ นั่นก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นอุปสรรคหลาย ๆ อย่างที่หนูได้เริ่มทำงานมา แล้วก็อุปสรรคที่หนูทำงานมา แต่ว่าหนูมองอุปสรรคในรูปนี้รูปที่เมื่อกี้ค่ะ หนูจะมองอุปสรรคเป็นบันไดค่ะ แต่ว่าทุกคนบางคนก็จะมองอุปสรรคเป็นกำแพง ถ้าทุกคนมองว่าอุปสรรคนี้เป็นกำแพง คนนั้นก็จะหยุดทำงานไปแล้วค่ะ แต่ว่าหนูมองอุปสรรคนี้เป็นบันไดค่ะ บันไดจะทำให้เราขึ้นสูงได้ ถ้าเราคิดว่าอุปสรรคนี้เป็นบันได เราก็ต้องก้าวขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเราก้าวขึ้นเราก็ไปถึงที่สูงไม่ใช่หรอคะ ค่ะ เพราะว่าอุปสรรคในเรื่องงานของนี้ของอุปสรรคเรื่องงานนี้จะเป็นอุปสรรคบันไดค่ะ ไม่ใช่กำแพงค่ะ ถ้าเป็นกำแพงหนูก็หยุดไปนานแล้ว แล้วที่หนูทำงานที่ successmore แล้ว หนูทำงานขยันมาก แล้วก็ทำงานแบบที่upline สอน แบบที่หนูเรียนรู้มา แล้วหนูได้อะไรคะ หนูได้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จะมีชีวิตที่ดี จะมีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็หนูพูดได้ หนูสอนให้ได้ หนูส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมของหนู แล้วก็จะมี time freedom จะมี financial freedom แล้วก็จะมี luxury vacation ด้วยค่ะ ที่บอกว่าเรามีสุขภาพดีขึ้น เพราะอะไร เพราะ successmore มีสินค้าดีค่ะ มีสินค้าที่ดีสุขภาพมีสินค้าที่ดีมาก แล้วสุขภาพ sorry สินค้านี้หนูก็ใช้ด้วยตัวของหนูเองค่ะ ก่อนตอนแรกหนูก็ไม่ใช่แบบนี้ ที่หน้าของหนูก็จะมีแบบว่าหนูแพ้น้ำที่บ้านเกิดของหนูค่ะ จะมีเป็นรอยเป็นค่ะ เป็นรอยที่หน้า แต่หนูที่นี่ก็ใช้ฟิลิมอร์กับคอลลาเจนค่ะ ก็วันนี้ได้สวยขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สวยไหมคะ ค่ะ เพราะว่า successmore สินค้า successmore เองค่ะ เพราะอย่างนั้นแล้วก็มีสินค้า successmore ดี หนูก็อยากจะบอก หนูก็อยากจะเล่าให้หนูก็อยากจะบอกอีกค่ะ ไม่ใช่หนูคนเดียวที่สุขภาพดีขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้น หนูแล้วก็คุณแม่ของหนูก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าไม่มีสินค้า successmore ก็จะพูดไม่ได้ค่ะ วันนี้หนูคงไม่ได้อยู่กับแม่แล้วค่ะ เพราะว่าแม่เป็นคนที่ป่วยหนักมาก เป็นคนที่สุขภาพไม่ดี ก็ต้องหนูจากที่หนู ใช้สินค้าด้วยตัวหนูแล้ว หนูก็ต้องให้แม่ใช้ด้วย แม่ก็ใช้แล้วก็ดีขึ้น ถ้าดีขึ้นสินค้าหนูก็ใช้ขึ้น ใช้ไปเยอะ มีตังค์เยอะดีไหมคะ ดีค่ะ ค่ะ แบบนั้นเราก็ต้องใช้สินค้าด้วยค่ะ ถ้าเราใช้สินค้าแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าสินค้านี้คุณภาพดียังไง แล้วก็จะดีสุขภาพดีขึ้นยังไง ทุกคนก็ใช้ทุกคนรวยไม่ดีหรอคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้หนูเป็นรายได้ financial freedom จาก successmore ค่ะ จะมีรายได้ที่สูงสุดก็700,000 บาทค่ะ ค่ะ 700,000 บาท ต่อเดือน แล้วก็จะมีรายได้สะสมมี 5 ล้านบาทค่ะ ค่ะ ตอนแรกหนูก็เป็นชีวิตแบบนี้ ต้องเป็นคนที่แปลภาษา ถ้ามีงานเราก็ต้องไปแปล แล้วถ้ามีงานเราไปแปลภาษา แต่ว่าความรับผิดชอบเยอะมาก เรารวยได้จากงานนี้ แต่ว่าเราเกษียณไม่ได้ค่ะ successmore วันนี้หนู มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า พ่อแม่ของหนูก็ภูมิใจมาก แล้วก็ดีใจมาก สุขภาพก็ดีขึ้นค่ะ หนูได้จาก successmore อะไรก็จะมี แล้วก็ luxury vacation ด้วย จะได้ไปเที่ยวมาแล้วญี่ปุ่น แล้วก็ไปเที่ยวมาแล้วเชียงไฮ้แล้วจะมีอีกหลายๆทริปหนูก็จะไปด้วยค่ะ successmore ก็จะมีที่เรา จะเป็นบริษัทที่ให้แบบว่าเราชีวิตเราดีขึ้น แล้วก็คนที่มีชีวิตดีเขาอยู่ยังไง ไปยังไง นอนยังไง แล้วก็ได้รู้จาก successmore ค่ะ แล้วก็ได้มีเกียรติไปร่วมงาน Success Night Party ด้วย เพราะว่าหนูก็ได้มีชีวิตดีๆมาในวันนี้ เพราะว่าก็มีบริษัทดีๆ แบบบริษัทมีแบบบริษัทดีๆที่มีคุณหมอดีๆ แล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัทดีๆ ได้เปิดโอกาสแบบนี้มาให้ค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูก็อยากจะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ถือว่า successmore นี้เป็นที่ทำให้ความฝันของเราเป็นได้ค่ะ เป็นมาได้ เพราะอย่างนั้นหนูก็อยากให้ทุกคน ทำงานเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ ส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมของเรา แล้วสำเร็จด้วยกับ successmore ค่ะ เพราะว่าวันนี้หนูพิสูจน์แล้วค่ะ successmore เป็นบริษัทที่ดีมาก บริษัทก็จะมีหลายๆที่ที่มีจะ จะมีสวิตให้เราดีๆ แล้วก็จะมีสินค้าดีๆ แล้วมีอีกงานสอนที่เราได้เรียนรู้มากเลยค่ะ เพราะอย่างนั้น successmore พร้อมแล้วค่ะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่ว่าคุณพร้อมหรือยังคะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ ค่ะ เพราะอย่างนั้น ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะ successmore หนูก็ได้มีมาวันนี้ หนูขอบคุณคุณหมอมาก แล้วก็อาจารย์นบพี่เบิร์ตแล้วก็upline ของหนูมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือดังๆเดี๋ยวขอเชิญไดมอนด์ขวัญบนเวทีต่อนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ ขอเรียนเชิญไดมอนด์ขวัญครับบนเวทีนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคุณหมอสิทธิวีเกียรติชวนันท์นะครับเรียนเชิญขึ้นมอบนะครับของที่ระลึกนะครับเป็นการขอบคุณนะครับเป็นในนามของพวกเรานะครับไซมอชาวไทยของพวกเรานะครับสุดยอดไหมครับ สุดยอดตบมือดังๆให้กับไดมอนด์ขวัญอีกครั้งหนึ่ง
ก็เรียกว่าตัวเล็กแต่ความสามารถไม่เล็กเลยนะคะพี่หนึ่ง
เอาละครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็คือนี่คือหนึ่งภาพหนึ่งความประทับใจนะครับวันหนึ่งครับเพื่อนๆครับจะเป็นโอกาสของเราที่เรานะครับสามารถประสบความสำเร็จแบบนี้แน่นอนนะครับ ครับโอเคก็เรียนเชิญคุณหมอบนเวทีต่อนะครับสักครู่นึงครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับไดมอนด์ขวัญจากเมียนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ